เฮ้ยทำไมออกง่ายจังโกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ คือวันนี้หญิงเองนะคะ รู้สึกว่าจะมีดวงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ และนี่ก็จะเป็นการสุ่มนะคะของหญิงนะก็คือหญิงอยากได้อะกรอบโปรไฟล์ Valorpass ซีซั่นที่ 7 มาก แต่ว่าซื้อ 299 ก็จะแพงไปนะคะ จากนั้นเราก็ทำการค่อยๆสุ่ม 2 กล่องแรกแน่นอนว่าไม่ออกอะต่อกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ หญิงก็ถอนหายใจอยู่นิดนึงคิดว่าจะเอาต่อหรือเปล่าแต่ของมันต้องมีปะเพราะว่าก็อยากได้กรอบโปรไฟล์ใหม่นะคะ ก็เลยทำการซื้ออีกรอบนึงแล้วก็เปิดอีก 2 กล่องเอาเป็นว่า ไม่ออกอีกแล้ว ได้ชิ้นส่วนกับเพชรแดงก็เลยคิดว่าจะเอาอีก 2 กล่องคือจะเปิดไปเรื่อยๆ งบเรามีอยู่ประมาณ 100 ปองนะคะ ก็ไม่เกิน100 ปองประมาณนี้แหละก็ไม่ได้อีกแล้วก็เลยสุ่มอีกนิดนึงคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วเพราะว่าหญิงเองก็ไม่อยากเสียเยอะแล้วว่าแต่ทันใดนั้นเอง ตอนที่เรานะคะคิดว่าเราจะเลิกสุ่มไม่อยากได้ละนางก็มาและนี่ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ Valorpass ซีซั่นที่ 7 ทุกคนคือไม่คิดว่าจะได้ก็งงปะคือแบบเมื่อคืนนี้ก็สุ่มแบบคนในดิสนะก็คาสายอยู่ก็แบบกรีดมา1แมตช์ก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะ ก็ออกแล้วก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของกรอบโปรไฟล์ Valorpass แต่ว่าโอกาสออกมันอะอยู่ 0.40 นะคะ ก็จะน้อยๆหน่อยประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่อยากสุ่มก็สามารถไปลองได้ และในส่วนของเซฟิร่านะคะ จะมาในราคา 1,200 ปองนะคะ แต่ก็ต้องรอดูเซิร์ฟไทยนะว่าจะรวมส่วนลดแล้วเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าค่าเงินของแต่ละเซิร์ฟนะคะ ไม่เหมือนกันจะเอาไปเปรียบเทียบกันแบบตรงๆ ก็ไม่ได้ก็ต้องรอ GM แล้วกันว่าจะลดเท่าไหร่หรืออาจจะ 990 หรืออาจจะ 890 ก็ต้องรอดูกัน